กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆนะครับนักสะสมพระเครื่อง และเหรียญคณาจารย์ทั่วไปนะครับ มาพบกับรายการแนะนำพระเครื่องนะครับ ของร้านต๋อมบัวใหญ่ 99 วัดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาชมนางพญานะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้เอานางพญาเศียรโตนะครับ เนื้อผงน้ำมันกับเนื้อดินมาให้ชมนะครับ นี่ครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นางพญาเศียรโตหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่านะครับ จะมีไขนะครับขึ้นนะครับ ตามอายุความเก่าของพระนะครับ ราวปี 18 นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นริ้วสังกตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีสังกตินะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ นางพญาเศียรโตหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ เนื้อหานะครับ มวลสารมีเหมือนจะมีมวลสารอยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่ครับ จุดดำจุดแดงบ้างปะปายนะครับ นี่ นี่ครับ ตรงนี้จัดว่าสวยแล้วก็สมบูรณ์มากเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแบบหลังเรียบนะครับ นี่ครับ หลังเรียบนะครับ นี่ครับ นะครับ พระมีสภาพความเก่านะครับ ให้ดูธรรมชาติความเก่านะครับ ดูพิมพ์นะครับ ดูสังคตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ครับเรามาดูเนื้อดินบ้างนะครับ นี่ครับ เนื้อดินนะครับ นี่ครับ ครับ จะเห็นได้ว่ามีคราบนะครับ นี่ครับ ความเก่าในธรรมชาติความเก่าให้เห็นนะครับดูด้านข้างครับ นี่ครับ ดูด้านหลังครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูพิมพ์นะครับ นี่ครับ ดูจากพิมพ์ ดูจากธรรมชาติความเก่านะครับ นี่ครับ นี่มีสังกติด้วยนะครับ นี่ครับ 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 นางพญานะครับ เศียรโตหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ นี่ครับ จัดว่าสวยคมเลยนะครับ นี่ครับ มีธรรมชาติความเก่าให้เห็นนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ฝากกด ถูกใจฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับพบกับรายการแนะนำพระเครื่องของร้านต๋อมบัวใหญ่ 99 วัดในรายการต่อไปได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม